ขอบคุณค่ะทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวอยู่ถึงห้าทุ่มนะคะ นั่งอยู่ถึงห้าทุ่มนะคะ ใครที่เข้ามาก็มาคุยกันได้นะคะ แต่เกินห้าทุ่มไปแล้วเจ้าบ้านก็ต้องเข้านอนนะคะ แต่จะเอาโทรศัพท์ตั้งทิ้งเอาไว้นะคะ ไลฟ์สดนะคะ เปิดเอาไว้นะคะ เก็บล่าชั่วโมง ก็อยากให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงเร็วๆนะคะ เกรงใจเพื่อนแล้วก็สงสารโทรศัพท์ แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วย การงานด้วยนะคะ เมื่อไลฟ์สดนะคะ ถึงแม้ว่าไลฟ์สดดึกๆแล้วเรานอนนะคะ แต่บางทีเราก็ต้องตื่นย่องมาดูนะคะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันดับหรือเปล่านะคะ เพราะเคยเจอเหตุการณ์ว่าโทรศัพท์ดับแล้วไม่รู้เรื่องนะคะ ตื่นขึ้นมาไม่รู้ดับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แทนที่จะได้ชั่วโมงเยอะๆ กลับกลายเป็นชั่วโมงได้นิดเดียวนะคะ เพราะโทรศัพท์ดับไม่รู้เรื่อง ไหนจะสงสารโทรศัพท์ ไหนจะสงสารร่างกาย ไหนจะเสียงานนะคะ พอเวลาร่างกายอ่อนแอ ทำงานก็จะขาดประสิทธิภาพนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ บ้านนี้ก็เป็นบ้านเก็บชั่วโมงนะคะ ดวงตาสวรรค์ก็ไม่เคยปราณีนะคะ ดวงตาสวรรค์ไม่เคยมาเยี่ยมเลยนะคะ บางทีก็น้อยใจเนาะ ลำเอียง เกิดความลำเอียง เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ บางที ท้อก็เยอะนะคะ ท้อหลายหนแล้ว แต่ก็สู้ต่อนะคะ ไม่ถอย อุปสรรคมีไว้ฝ่าฟันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่เก็บชั่วโมงอยู่นะคะ ขอให้เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ ไม่ต้องท้อนะคะ เอ้ย ท้อได้นะคะ แต่ห้ามถอยนะคะ แสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์นะคะ ต้องเดินไปให้ถึงนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพรสิริ ขอบคุณนะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้เสมอมานะคะ ขอบคุณคุณมั่งมีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณมั่งมี เอาใจช่วย ขอบคุณนะคะ สาย สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ใครง่วงก็ไปนอนได้เนาะ พรุ่งนี้เราก็ไปเจอกันที่ทำงานนะคะ ดีงามก็จะต้องไลฟ์สดแล้วก็ ปิดไมโครโฟนไว้เหมือนเดิมนะคะ เวลาไลฟ์สดอยู่ที่ทำงาน ส่งเสียงก็ไม่ได้นะคะ พอเราแอบขึ้นไลฟ์สด ขอบคุณค่ะคุณมั่งมีนะคะ ที่ดันช่องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณพรสิรินะคะ ตาจะปิดอยู่แล้วตอนนี้ ง่วง กินยาแก้ปวด กินยาลดไข้กันไว้ก่อนนะ <coughs> สุขภาพไม่ค่อยดี อ้าว คุณออฟมาตั้งแต่เมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ คุณออฟ คุณออฟภักจิรานะคะ ทำงานหรือเปล่าคะ คืนนี้เข้ากะหรือเปล่า หรือว่าวันนี้วันหยุดคะคุณออฟ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณออฟภักจิรา ขอบคุณคุณพรสิริ ขอบคุณคุณมั่งมีนะคะ